มาค่ะพี่น้องแพรวพราวกับซันวงศกรเป็นข่าวจนได้ค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะในฝั่งของข่าวลูกทุ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นสื่อข่าวดังเลยนะคะพี่น้องมีผู้ติดตามก็ถือว่าหลายคือกันนะคะเพิ่นก็สิมักออกมาลงข่าวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่ว่าสิเป็นวงใดก็ตามค่ะพี่น้องที่ว่ากำลังมีกระแสมาแรงในตอนนี้เพิ่นก็ได้มีการเอาข่าวมาเฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ละนะคะสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้เฮ็ดข่าวแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะสำหรับในตอนนี้บอกเลยนะคะว่า ระหว่างแพรวพราวแสงทองกับทางด้าน ซันวงศกรเนาะพี่น้องเนาะในตอนนี้นี่หลายคนก็บอกว่าเป็นคู่จิ้นที่หวานกันมากๆหวานจนมดขึ้นบ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ตามเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในฝั่งของข่าวลูกทุ่งนะคะเพิ่นได้มีการ ออกมาเฮ็ดข่าวแบบนี้นะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟัง เพิ่นก็บอกว่าหวานสุดๆนะคะซันวงศธรนะคะมอบช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์แพรวพราวแสงทองบนเวทีคอนเสิร์ต ตอนนี้ผมจะก้าวเดินออกไปโดยทิ้งเธอไว้คนเดียวไม่ได้ละ อย่างน้อยเราเป็นเกราะป้องกันให้กันและกัน มอบช่อดอกไม้ในฐานะคู่จิ้นร่วมงาน อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ขอโฟกัสที่ความสุขครับพันนะพี่น้อง สุดฟินอีหลี นะคะสำหรับในตอนนี้ค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับคู่จิ้นแพรวพราวกับซันวงศธรนะถือว่า มาแรงมากๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นใครใครก็รู้จักทั้งคู่วันเถาะในตอนนี้เอิ้นมาว่าสิเลื่อนไปไซค่ะพี่น้องก็มีรูปทั้งคู่นะคะนะเต็มหน้าแพลตฟอร์มต่างๆค่ะพี่น้องนะคะมาเบิ่งในฝั่งของทางด้านแพรวพราวแสงทองกันนะคะว่า เพิ่นได้มีการ ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังใดนะคะนี่ค่ะพี่น้องเมื่อ 10 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะสำหรับ ทางด้าน แพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะเพิ่นก็บอกว่า ขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าภาพใจดี ป๋าใจเจ๊นุ้ยขอบคุณแฟนคลับที่น่ารัก ทิปหน้าเวทีขอบคุณของกินแซ่บๆปลาร้าทอดจาก แม่พ่อ ยายของพระเอกจากชัยนาทระยองขอบคุณพี่จุ๋มพี่เดือนสำหรับของกินด้วยนะคะ รักนะคะขอบคุณแฟนคลับทางออนไลน์ทุกท่านที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะ พะนะพี่น้องเป็นจั่งใดในฝั่งของทางด้านแพรวพราวนะก็ได้ออกมาขอบคุณนะคะสำหรับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะพี่น้องเมื่อ 17 ชั่วโมงก็บอกว่าคอนเฟิร์มงานออสเตรเลียนะคะแพรวพราวซันวินเนอร์พระเอกอย่าพาวินเนอร์ดื้อเด้อจ้าพะนะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะเรียกได้ว่าสำหรับในตอนนี้ทั้งคู่นี่แบบ คือแบบส่วนมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะโตติดกันเลยวันเถาะนะคะ เป็นหยังคือบอกว่าโตติดกันนะคะบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสค่ะพี่น้องนะคะ ถ้ามีแพรวพราวก็ต้องมีซันวงศธรจนตอนนี้นี่หลายคนพากันสงสัยแล้ว เริ่มสงสัยแล้ว สรุปคือคู่จริงหรือคู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็ยังสงสัยอยู่นะคะ ว่าสรุปแล้วนี่เป็นคู่จริงหรือคู่จิ้นนะคะ ยิ่งเอิ้นว่าได้เห็นทางด้านซันวงศธรนะได้มีการเซอร์ไพรส์ดอกไม้แบบนี้กลางเวทีพร้อมกับบอกว่าสิบ่ทิ้งให้แพรวพราวอยู่คนเดียวแล้ว สิเป็นเกราะป้องกันให้กันและกันพะนะพี่น้อง ผมไม่โฟกัสอะไรทั้งนั้น ผมโฟกัสแค่ความสุข เป็นจั่งใดสำหรับทางด้านพระเอกซันวงศธรเราพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดมากๆนะคะ นี่ค่ะพี่น้องนะสำหรับในตอนนี้ เรียกได้ว่า FC แฟนคลับก็พากันจิ้นทั้งคู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละก็ถือว่าแอดมินมองว่ากันถือว่าน่ารักเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆนะคะนี่นะแบบเป็นมามอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับนะคะว่า มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับทั้งคู่นะคะ แบบจั่งใดล่ะพากัน FC แฟนคลับพากันสนับสนุนบอที่แบบให้ทั้งคู่มาจิ้นกันจั่งซี้แหมเฮามาเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องสำหรับผู้นี้ก็ถือว่าออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยนะคะ เพิ่นก็บอกว่าแพรวพราวแสงทองนะคะ โพสต์นี้อาจจะไม่ถูกใจใครบ้างไม่รู้นะคะ แต่เราเป็นคนหนึ่งที่รักแพรวพราวแสงทองมากค่ะ ตอนแรกที่มีกระแสจิ้นกับพระเอกเรายังไม่อิน และยังไม่แอบเชียร์ ไม่ยอมซื้อกลุ่มปิดต่อ เปิดคลิปเลื่อนหนี เพราะยังแอบห่วงนางเอกอยู่ ชอบดูคลิปแม่ลูก เพราะนั่นเหมือนเวลาที่เขามีความสุขทุกครั้งที่อยู่กับลูกๆ ไม่อยากเห็นน้ำตาของเธอ แต่ที่สำคัญเลยทำไมไม่ดูคลิปหรือติดตามกับพระเอก เพราะตอนแรกยังแอบห่วงแพรวพราว เพราะกลัวจะมาทำให้เธอเสียใจอีกครั้ง เพราะเธอเป็นคนที่เต็มที่กับคนอื่น จิตใจดี คิดดี นึกเห็นใจคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ นั่นเลยกลัวที่จะมาทำให้เธอเสียใจอีก เพราะเราอยู่ทุกช่วงตลอดและเห็นเหตุการณ์ตลอดที่ผ่านมา แพรวพราวเจอปัญหาบ่อยครั้ง แต่นางเก่งแกร่งและสู้มามาก ที่ผู้หญิงจะทำได้โคตรเก่งเลย แต่แล้วเราติดตามไลฟ์สดบ่อยๆ และเห็นการกระทำของพระเอก และรอยยิ้มของแพรวพราวที่สดใสขึ้น และดูมีความสุข และสองคนนี้มีอะไรเหมือนกัน นั่นเลยทำให้เราเปิดใจ และเชื่อว่าพระเอกนี่แหละที่จะมาเติมเต็มรอยยิ้มให้กับแพรวพราวคนที่เรารักอีกครั้ง ปัจจุบันเลยออกจากความฟินพระเอกนางเอกไม่ได้ และรักมากยิ่งขึ้นทั้งสอง ฝากพระเอกด้วยนะ สร้างรอยยิ้มให้นางเอกตลอดไปนะคะ FC แพรวพราวแสงทอง รักพระเอกนางเอกของฉัน พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่นะคะ สำหรับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่า ตอนแรกนี่เชื่อว่าหลายคนก็คือสิคิดคือกันวันเถาะนะคะว่าบ่อินดอกคู่นี้นี่ จั่งใดก็บ่อินนะคะ แต่ว่าพอเฮาเอิ้นว่าได้เบิ่งทั้งคู่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเฮาก็ได้เห็นเอิ้นว่ารอยยิ้มของแพรวพราวแสงทอง ผู้หญิงที่เอิ้นว่าผ่านอิหยังมาหลายเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของดราม่า ดราม่าหนักๆ ดราม่าเล็กๆ จั่งซี้ เฮาก็พ้อ เฮาก็เห็นมาตลอด เห็นพร้อมกับแพรวพราวแสงทองนี่ล่ะนะคะ แต่ว่าตามที่เฮาได้ติดตามกันมา บอกเลยผู้หญิงคนนี้นี่เก่งมากๆ สามารถผ่านมันมาได้ แล้วพอมาถึงจุดๆ นี้ จุดที่บอกว่ามีคู่จิ้นระหว่างซันกับแพรวพราวค่ะพี่น้อง บางคนอาจจะบอกว่าข่อยบ่อิน แต่ว่าพอเอิ้นว่าคนที่เป็น FC นะคะ เห็นแพรวพราวเพิ่นเสียใจมาหลายแล้วจั่งซี้แหมคะพี่น้อง แล้วพอในครั้งนี้ได้เห็นรอยยิ้ม เวลาที่แพรวพราวอยู่กับซันจั่งซี้นะคะ เวลาได้เห็นรอยยิ้ม FC แฟนคลับหลายคนคือแบบก็เริ่มอินกับทั้งคู่นะคะ แล้วก็นี่แหละอยากให้พระเอกซันนะคะมาเป็นรอยยิ้มให้กับแพรวพราวแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็เริ่มเอิ้นว่าเปิดใจ เปิดใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่ฟินจนออกบ่ได้แล้วพะนะพี่น้อง นี่ล่ะนะคะ เอากะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ ก็บ่รู้คือกันนะคะว่าสรุปแล้วเป็นคู่จริงหรือคู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอว่าสวัสดีค่ะ